หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน Find Forget มฤตยูนำวิถี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 23 พันเอกนอร์แมนโมโหจนหัวล้านแดงก่ำใบหน้าเครียดหนักยิ่งขึ้นขบฟันเสียงดังกรอดมือขวากำวิทยุแน่นจนกลายเป็นบีบแรงๆเหลียวไปมองจ่าดาวเหนือแล้วยิงคำถามทันที นอสตาคุณพอเดาออกไหมว่าสายลับที่แอบฝังตัวอยู่ในค่ายวังเวียงเนี่ยเป็นลาวแกวมง vc หรือว่าเป็นใคร นักรบรับจ้างเมื่อถูกถามตรงๆไม่อาจจะหลีกเลี่ยงหรือไม่ออกความเห็นได้บรรยากาศกำลังเครียดหนักอยากจะพูดว่าผมจะไปตรัสรู้ได้อย่างไรอย่างที่เคยพูดเคยสวนตอบแต่กลับไม่กล้าต้องทำตัวเป็นการเป็นงานเพื่อถนอมน้ำใจผู้บังคับบัญชา ขยับตัวเล็กน้อยแล้วหันไปหาพันตรีโรเจอร์เพื่อสอบถามเอาหลักฐานบางอย่าง เมเจอร์แน่ใจนะครับว่าเป็นฝีมือสายลับ เจเนอเรลกองแลเป็นคนบอกผมเองส่วนการยืนยันนะผมคงไม่กล้ายืนยันเป็นไปได้ไหมอาจมี VC เกาะเป้าหมายค่ายวังเวียงอยู่ครั้นเห็นการเคลื่อนกำลังก็เลยส่งข่าวทางวิทยุให้พวกตัวเองซุ่มโจมตี มันก็มีทางเป็นไปได้นะนอสตาพื้นที่ด้านหน้าค่ายวังเวียงมีหมู่บ้านเล็กๆประมาณ50หลังคาเรือนห่างจากค่ายราวๆ1 กิโลเมตรมียวนกับลาวลุ่มรวมกันอยู่อย่างละครึ่งลาวกับยวนแต่ทหารในค่ายวังเวียงของเจเนอเรลกองแลเป็นลาวเผ่าขมุทำไมเขาถึงยอมให้มีคนต่างเผ่ามาอยู่ขวางทางเข้าบ้านอย่างนั้นล่ะครับไม่รู้สินอสตาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วผมก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางสักเท่าไหร่หรอกขมุกับลาวขมุกับยวนพวกนี้มันลงกันไม่ได้อยู่แล้วนักรบรับจ้างหยุดใช้ความคิดสมองทบทวนความรู้ทางประวัติศาสตร์เรื่อง68ชนเผ่าในประเทศลาวขึ้นมาอีกครั้ง ขมุเป็นชนชาติที่เลื่อมใสของขลังเป็นชีวิตจิตใจชายชาตรีทุกคนต้องมีความรู้ในเรื่องนี้เมื่อร่ำเรียนมาแล้วก็ต้องนำมาออกทดลองใช้ ขมุมักเลือกลาวลุ่มเป็นเหยื่อตัวรองของเสมอไหนว่าได้ผลดีตามคำแนะนำของครูบา ตัวนายพลกองแลเองก็มีของวิเศษอย่างหนึ่งติดกายไม่เคยขาดเป็นเครื่องอวัยวะเพศชายกับหญิงอยู่รวมกันในลักษณะสอดใส่หรือกำลังเสพสังวาสปกติเจ้าสิ่งวิเศษนี้จะหลวมๆคับๆพอขยับเข้าออกได้พอดีพอดีแต่หากวันใดเจ้าของสิ่งนี้คับติวจนดึงไม่ออกดันไม่เข้านายพลกองแลจะรู้ทันทีว่าวันนั้นหรือในวันอันใกล้นั้นต้องถูกโจมตีจากข้าศึกแน่จึงสั่งการให้เตรียมรับมือและเหตุการณ์ก็เป็นจริงดังนี้ทุกครั้งจนเกิดเสียงล่ำลือไปทั่วในหมู่ขมุจนทุกคนยอมรับว่านายพลกองแลเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์สามารถรับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ จากเรื่องราวพิลึกพิลั่นระหว่างชนเผ่าทั้งสองตั้งแต่โบราณมา ปัจจุบันความเกลียดแค้นนี้ยังไม่หมดสิ้นไปเสียทีเดียว นี่ถือเป็นเหตุผลทางสังคมจิตวิทยาอย่างหนึ่งสำหรับการจะวินิจฉัยว่าใครคือสายลับ แต่จ่าดาวเหนือเองยังไม่ปักใจเชื่ออย่างเด็ดขาด มันน่าจะต้องมีเหตุผลอื่นอีก จึงหันมาหาทางสาวคนรัก วนา ถ้ามีสายลับอยู่ในค่ายวนาคิดว่าคนในตำแหน่งอะไรจึงจะเหมาะสม สามารถทำงานด้านนี้ได้ดีที่สุด CIA สาวผู้รับผิดชอบงานด้านสายลับตามภารกิจที่ซานฮวนมอบหมายตอบทันทีโดยไม่เสียเวลายั้งคิดแม้แต่น้อย พนักงานวิทยุค่ะ แน่นอนแน่นอนจริงๆ พนักงานวิทยุสามารถรู้ทุกอย่างจากข่าวที่ส่งออกไปหรือรับเข้ามา แล้ววันนาคิดว่ามันต้องมีข่ายงานหลายคนไหม ถ้าได้พนักงานวิทยุเป็นสายลับเสร็จแล้ว คนอื่นอาจไม่จำเป็นเลยค่ะ สายลับแบบนี้ทำงานคนเดียวได้ เพราะรายละเอียดการปฏิบัติทุกอย่างต้องผ่านเขาอยู่แล้ว เขาสามารถใช้เครื่องวิทยุฝ่ายเราได้ไหม ของแน่อยู่แล้วค่ะอ้าย เพียงแต่ว่ามันบอกโมเดลวิทยุบอกความถี่บอกเวลาส่งข่าว เอารหัสลับถอดข่าวไปให้พวกเดียวกัน แค่นี้ VC ก็รู้ข่าวหมดแล้วค่ะ โอเค กรณีนี้ให้เข้าใจ กรณีจำเป็นต้องส่งข่าวถึงพวกเดียวกันเป็นการด่วนพิเศษ นอกเหนือจากเวลานัดรับส่งข่าวตามกำหนด มันทำได้ยังไง ก็ไม่ยากนั่นแหละค่ะไอ้ VC อาจมีความถี่ standby คอยรับข่าวจากหน่วยเหนือของตัวเอง สายลับรู้จักความถี่นี้เลยถือโอกาสเข้าข่ายแบบเร่งด่วน ถ้างั้นเราก็ยังวิเคราะห์ไม่ออกอะสิ ว่าสายลับคนนี้อยู่ในค่าย หรือเป็นลาวต่างเผ่าหน้าค่ายอ๋อแล้วนอกจากพนักงานวิทยุแล้ววันนาคิดว่าคนในหน้าที่อื่นจะเป็นสายลับได้ไหม แหมอ้ายก็ทำไมถามตื้นๆอย่างนี้เล่า นี่ถามจริงๆ หรือลองภูมิวันนากันแน่เนี่ย เอ้า ถามจริงๆสิวันนา เรื่องเป็นเรื่องตายแบบนี้ถามเล่นได้ไง ไม่เชื่อไม่รู้วันนาไม่ตอบอ้ายละวันนาตอบคำถาม Colonel เองดีกว่า จ่าดาวเหนือยิ้มไม่ออกเมื่อถูกสาวคนรักตีความหมายคำถามของตนเป็นคำถามของคนปัญญาอ่อน หรือจะเป็นนักรบเพิ่งออกสมรภูมิครั้งแรกในชีวิตไป จึงเก็บปากตัวเองเงียบแล้วรอฟังคำตอบของวันนาต่อเสนาธิการใหญ่ โอเคว่ามาเลยวันนา วันนาเชื่อว่าต้องเป็นพนักงานวิทยุ 100% ค่ะ ข่าวจากกองกำลังส่งไปถึงบก.ทหารราบวังเวียงต้องผ่านศูนย์วิทยุของที่นั่นอยู่แล้ว การเตรียมกำลัง VC ขนาด 180 คนไม่ใช่ของทำได้ง่ายๆภายในเวลาไม่กี่นาที หรือเพียงแค่ขบวนยานยนต์แล่นผ่านหมู่บ้านเท่านั้น วันนาว่า VC ต้องรู้ข่าวล่วงหน้าเป็นเวลานานพอสมควร ไม่งั้นอาจรวบรวมคนไม่ทันหรอกค่ะ คราวนี้เสนาธิการใหญ่หันไปมองพันตรีโรเจอร์แล้วสอบถามเรื่องเวลา เมเจอร์โรเจอร์ หลังจากที่คุณสั่งการไปแล้วทหารราบวังเวียงใช้เวลากี่ชั่วโมงก่อน move ออกจากที่ตั้ง 3 ชั่วโมงกว่าได้ครับ แล้วหันไปทางจ่าดาวเหนือบ้าง เพื่อสอบถามเรื่องเกี่ยวกับเวียดกง นอสตา เวลา 3 ชั่วโมงกว่า VC ระดมคนพร้อมอาวุธได้สักเท่าไหร่ ได้ครับ ได้เยอะด้วย Colonel เพราะกำลังส่วนใหญ่กระจายฝังตัวในพื้นที่ก่อนแล้ว เวลาแค่ 3 ชั่วโมงเนี่ยนะ VC สามารถเดินทางได้ถึง 10 กิโล หรืออาจกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น VC มันทำได้อยู่แล้วครับ กลับมาที่นายทหารการข่าวร้อยเอกเนลสันอีกครั้งแล้วสรุป โอเค Captain เนลสันผมมีวิธีการพิสูจน์หลักฐานอย่างง่ายๆให้คุณไปปฏิบัตินะ ให้คุณจัดชุดทำงานโดยเฉพาะขึ้นมาชุดหนึ่งเอาวิทยุไปดักฟังการรับส่งข่าวของพนักงานวิทยุในค่ายวังเวียงแล้วระหว่างนั้นน่ะคุณอาจจะใช้วิธีปล่อยข่าวลวงด้วยก็ได้แค่นี้คุณพอมองเห็นทางไหมได้ครับ Colonel ผมต้องการทุกคนในข่ายงานนี้เลยนะไม่ใช่แค่เพียงพนักงานวิทยุคนเดียวได้ครับ Colonel คนที่ผมคิดว่าสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆให้กับคุณได้ดีที่สุดก็คือวันนากับนอสตาเพราะฉะนั้นคุณควรถามเขาโอเคครับ Colonel เสร็จเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งเรื่องสำคัญเสนาธิการใหญ่นึกขึ้นมาได้ว่ายังเหลือทหารราบลาวอีก2กองพันต่อภารกิจเดียวกันนี้จึงหันมาทางพันตรีโรเจอร์เพื่อจะซักถามต่อ รายงานจากคุณยังไม่จบไม่ใช่เหรอเมเจอร์ว่าต่อสิครับ Colonel ทหารราบลาวของท่านสุวรรณภูมากองกำลังฝ่ายขวาจำนวน1กองพัน200คนเดินทางโดยขบวนยานยนต์เข้าถึงที่รวมพลขั้นต้นตามพิกัดเรียบร้อยทุกประการหลังจาก T-54 คันสุดท้ายถูกเผด็จศึก VC ราว150 คนก็เปิดฉากโจมตีทันทีโดยยุทธวิธีบุกเป็นระลอกระลอกตามสไตล์ต่อแนววางตัวด้านตะวันออกซึ่งภูมิประเทศสูงกว่า VC ใช้ปรส5กระบอกทำการยิงกดกำลังทหารราบลาวด้านในไว้แล้วโดดเดี่ยวพวกแนวด้านนอก VC โหมไม่นานแนววางตัวป้องกันฐานของทหารราบลาวก็ถูกเจาะ VC ตะลุยเข้าข้างในแล้วใช้ยุทธวิธีแบบดอกบัวบานขยายอำนาจการยิงออกรอบตัวในขณะที่ VC จากด้านนอกด้านที่ไม่ได้เข้าเจาะโจมตีก็ซ้ำไปด้วย RPG เข้าอีกเราเลยเจอศึกสองด้านทั้งหน้าทั้งหลังถึงกับอยู่ไม่ได้พากันโตนหนีเรียบครับตีเป็นระลอกยุทธวิธีดอกบัวบานรู้สึกหลักนิยมแบบนี้นอสตาเขารู้จักดีไม่ใช่เหรอและไอ้โตนอะไรนั่นอีกใช่ครับ Colonel แต่ทหารราบลาวไม่ได้รู้จักวิธีแก้สถานการณ์ปล่อยให้ VC ลุกเข้าประชิดจนตัวเองขยับขยายไม่ออกเลยต้องแพ้อย่างราบคาบครับผลการสูญเสียทหารราบลาวตายกว่า50คนบาดเจ็บเอาออกมาได้กว่า100คนอาวุธหนักกระสุนอุปกรณ์ช่วยรบเครื่องมือสื่อสารถูก VC ยึดเรียบ เชี่ย goddamn ตัวเองตายคนเดียวไม่พอเหลืออาวุธให้ข้าศึกเอามาฆ่าพวกเราอีกครับ Colonel ตอนนั้นทหารราบม้งของ General วังเปา1กองพัน200คนเคลื่อนที่ไปถึงพอดีเตรียมเข้าช่วยเป็นกำลังหนุนให้ทหารราบลาวฝ่ายขวาแต่ก็ช้าไป VC ถอนตัวออกไปเสียก่อนแล้วม้งทำไงต่อม้งก็เข้าเคลียร์พื้นที่ทันทีครับเข้าเคลียร์พื้นที่ทั้งที่มืดๆอย่างนั้นเหรอใช่ครับม้งประสานกับปืนใหญ่ทั้งสองฐานให้ทำการยิงนำให้กระทั่งม้งเคลียร์ได้สำเร็จแล้วเจอ T-54 ไหมเจอครับทั้ง6คันเสียหายใช้การไม่ได้แม้แต่คันเดียวโอเคนี่คือพิษสงของ Fire and Forget ละยังมีรายงานอีกไหมมีครับปืนใหญ่105มิลลิเมตรหนึ่งในจำนวน2ฐานถูก VC ชุดหนึ่งมาจากไหนไม่ทราบจำนวนประมาณ100คนเข้าตีทางด้านตะวันตกโดยมีคอ123กระบอกคอ66กระบอกและในเวลาเดียวกัน VC ก็ใช้ปรส57อีก4กระบอกทำการยิงตรงจากด้านเหนือทำการยิงกดปืนใหญ่ทั้งฐานจนกระดิกตัวขึ้นมายิงป้องกันฐานตัวเองไม่ได้เลยผลสุดท้ายครับ Colonel ปืนใหญ่105ทั้งฐานถูก VC ยึดไปฐานปืนใหญ่ลาวแตกหนียังไม่มีท่าครับ VC ยึดปืนใหญ่ของฝ่ายเราได้กระสุนล่ะมากน้อยแค่ไหน สัก500นัดได้ครับกระสุนครบคอขนาดต่างๆอีก8กระบอกปลส4กระบอกปืนกล 12.7 ปืนกล M60 M79 M72 ถูก VC ยึดหมดเลยครับและทุกอย่างก็อยู่ในสภาพใช้การได้ด้วยครับ God damn shit ทำไมปืนใหญ่ลาวฐานนี้จึงไม่ขอให้ปืนใหญ่อีกฐานหนึ่งยิงช่วยครั้งแรกขอไปแล้วแต่ไม่กล้ายิงครับเพราะเกรงอันตรายใกล้ฝ่ายเดียวกันอย่างนี้ VC ก็บุกสบายเลยสิใช่แล้วครับ Colonel VC รู้ว่าถ้าเข้าก่อฐานฝ่ายเราแล้วปืนใหญ่จากฐานอื่นจะไม่ยิงช่วยอย่างเด็ดขาด VC บุกหนักกระทั่งทำลายเสาอากาศวิทยุได้ทุกอย่างเลยถูกลอยแพจากหน่วยเหนือลาวเองก็พยายามใช้คอปลส M72 M79 ทำการยิงต่อต้านทั้งคอและปลสข้าศึกอย่างหนักเช่นกันแต่ก็สู้ไม่ไหวครับเพราะมุมยิงกับตำบลตรวจการดีกว่าผลสุดท้ายก็เลยต้องถอนตัว พันเอกนอร์แมนถึงกับซัดกำปั้นตันหลูลงบนโต๊ะเสียงดังสนั่นด้วยความแค้นเคืองอย่างที่สุด Cheers God damn เราได้T-54มา6คันและทหารราบอีกนิดหน่อยกับสิ่งที่เราต้องสูญเสียไปทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มกันเลยนะหรือทุกคนมีความเห็นว่าไง